มาค่ะเรามาเตรียมเครื่องทำไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานไส้อั่วกันนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่ง อันนี้เริ่มจากข้าว สวย ต้ม อันนี้หม้อใหญ่หน่อยหม้อใหญ่ใส่ ว้าวข้างล่างหัว ต้มหนังหมูกันค่ะ หนังหมูที่มึงจะเอาก็ต้มไปเลยเด้อแล้วมึงก็แบ่ง
ครับต้มให้สุกเลย
นี่ค่ะหนังหมูเส้น ไส้กรอกอีสานเจ๊จะสไลด์นี่เป็นเส้นเราไม่ต้องมายุ่งแล้วนะประเทศไทยมีหรือเปล่าไม่รู้นะเจ๊ไม่รู้แต่ว่านี่ประเทศญี่ปุ่นเขาทำให้แบบนี้ เราก็ล้างกัน ไอ้แดงมาจุดไอ้เรียกว่าแกก็นะ ผมก็ลืมว่าจะซื้อปืนมัน ถ้าเราไปโน้นเราก็ได้ของถูกมากิน มันมีครบทุกอย่าง เจ้วานถ้าใครสั่งไส้กรอกไส้อั่วนี่ก็จะทำทั้ง ขายปลีกและส่งค่ะ ต้ม
แดดออกดีๆ
ไม่ออกกับวันนี้ ประเทศญี่ปุ่นเขาจะใช้แบบนี้เยอะมากที่สุดเราล้างอะไรมันจะสะอาด นะ เดี๋ยวเอามาเด็ดใบมะกรูดไว้แล้วก็ก้านไปต่างหาก เนี่ยมันจะได้ว่ากินไว้อะไรด้วยสดๆของเรา เนี่ยมะกรูด มาจากสวน มึงหั่นไม่ได้ก็ไม่ต้องหั่นเดี๋ยวกูหั่นเอง เอาอะไรโรย เด็ดออกจากก้าน วันนี้ลูกค้าจะเอาไส้กรอกวุ้นเส้น อีกคนจะเอาไส้กรอกธรรมดา หลายอย่าง เราแช่น้ำวุ้นเส้นไปก่อนนะคะให้มัน นิ่มนิดๆตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ แช่น้ำก่อน ผักชีไทย ของสวนเราค่ะเรามีต้นทุนเราประหยัดต้นทุนได้ค่ะ นี่ พออากาศหนาวมัน ผักชีเริ่มจะเปลี่ยนสีนี่เด็ดมาใหม่ๆเลยนะคะ ไส้กรอกไส้อั่วเราจะ ใช้ผักชีของตัวเอง ต้นหอมอันนี้ ต้นหอมก็ของเราเองค่ะอันนี้ใส่ไส้อั่ว กระเทียม เราแกะแล้วเมื่อวานนี้ เจ๊จะใช้แบบนี้นะใช้ไส้แบบนี้ เราจะ เป็นชิโอโจ้ไส้ที่คลุกเกลือค่ะ มันจะง่าย เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลามาลอก เคยเมื่อก่อนลอกไส้อะค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว เมื่อก่อนลอกขูดนาน ไม่เสร็จง่าย เดี๋ยวนี้สบายหน่อย จำได้นะสมัยเด็กๆบ้านนอกนะผ้าขาวแบบนี้จะหายากแต่ที่นี่เขาจะใช้ไว้สำหรับรองเขียงเช็ดมือ แล้วก็จะเช็ดหัวเช็ดหน้าอะไรเขามีเยอะแล้วราคาถูกมาก เราจะดูเห็นว่ามันสะอาด กินข้าวก็ใหญ่สองคน
ยัง
เลย น้องแบงค์ว่ามาว่าเป็นแผลเป็นไงมั่งอะ ว่าแผลที่
ล้างแผล
ไอ้ล้างแล้วดิเอ้
ก็ต้องเปิดแผล
ฮะ
แผลมันฉีกเปิดแผลอยู่
เลยไหนไหนให้อาดูหน่อยดิ อ๋อมือโอ้ ไหนนี่
แผลมันไม่แห้งต้องเปิดแผล
เอาตรงไหนเอาตรงนี้โอ้ไอ้เอ็นดีกว่า มึงทำให้ดีแล้วมึงจะเข้ามา เราเล่นกับมันไม่ได้ เอ็นคาดละมึงเอ้ยมึง <laughs> ตลอดชีวิต มือพิการขึ้นไปอีก
ซื้อยา
กินยาไอ้แก้เสพไป
เอาล้างแผล
ฮะ
ซื้อยาล้างแผล
ดูแลตัวเอง ไม่ได้ขึ้นมาหรอก คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะใครถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวเจ๊จะทำไส้กรอก ไปเรื่อยๆพอเสร็จเดี๋ยวเจ๊จะอัดให้ดูใหม่นะคะ